ยิ่งท้อมากยิ่ง เงินเข้าเยอะทำสิ่งนี้นะคะโอเควันนี้ครูไม่ได้ใส่หัวข้อให้กับพวกเราเนาะโอเคไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในส่วนของวันนะที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่13ของเดือนมิถุนายน 2568 ครูอยู่เมืองไทยนะคะแล้วก็หลายๆคนใครมารอหน้าจอบ้าง <laughs> วันนี้ครูจะมาหรือเปล่าใช่ไหมมานะคะพวกเรานะคะก็คือทำธุระนิดหน่อยนะคะแต่ มาหาพวกเราทุกวันเพราะว่ามันเป็น challenge ที่ครูอยากจะทำนะตอนนี้นะคะวันละเล็กวันละน้อยวันละ10 กว่านาที20นาทีไม่เกินนี้นะคะก็อยากจะมาเจอกับพวกเราตอนเช้านะคะถ้าเกิดว่าใครกำลังท้อใครกำลังทุกข์เนี่ย ยิ่งรุ่งยิ่งรวยเขาทำกันยังไงนะคะคนที่ประสบความสำเร็จ ครูอยากจะเกริ่นนำว่าหลายๆคนก็คงเห็นแรงบันดาลใจของคุณเชนธนาเนาะนะคะตอนนี้เขาก็จะมีภาระเยอะแยะมากมายอันนี้อดพูดถึงไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องขอชื่นชมว่าไม่ว่าจะเป็นระดับไหนครูเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็จะมีเรื่องราวแล้วก็มีบททดสอบต่างๆนานาอยู่แล้วนะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะก้าวข้ามบททดสอบนั้นหรือเปล่า บางคนเป็นเรื่องเงินบางคนเป็นเรื่องความรัก บางคนก็เป็นเรื่องของตัวเองนี่แหละนะ นะอายุมากขึ้นนะคะร่างกายเราขยายใหญ่ขึ้นก็เป็นทุกข์นะเพราะฉะนั้นมันเลี่ยงไม่ได้นะคะที่ไหนมีทุกข์ที่นั่นมีความท้อนะมันเป็นสัจธรรมมันเป็นความจริงนะคะที่เรายังอยู่บนโลกใบนี้โอ้โหมาวันนี้รู้สึกว่า มาทางธรรมจังเลยนะครูสายนะคะเพราะอะไรครับ เพราะว่ายิ่งเราทำสิ่งนี้นะคะหลายๆคนยอดเงินก็เลยเข้านะคะพอเข้ามาปุ๊บ สิ่งหนึ่งก็คืออะไรคะอาชีพนักขายของเรามันก็จะเป็นไงมันก็จะไหลเข้าปุ๊บไหลใช่ทีเนี้ยในปีนี้แล้วก็ครูมาใน Lead with Heart Sell with Soul เนี่ยเราต้องเข้ามาปุ๊บเราต้องอุดเลยอุดรอยรั่วเลยนะคะนั่นคือเข้ามาปุ๊บนะคะเก็บก่อนแล้วก็ใช้ทีหลังเข้ามาปุ๊บเก็บก่อนแล้วก็ใช้ทีหลังไม่งั้นนะรั่วออกไปแล้วสิ่งสำคัญนะให้เราเก็บให้กับตัวเองก่อน หลังจากนั้นก็ตามลำดับตัวเองครอบครัว ภาระต่างๆนะที่เรามีหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเขาเรียกว่าเราเนาะในอาชีพนักขาย ก็จริงมันมีบัตรเครดิตมีสินเชื่อเยอะแยะมากมายเลยเพราะเครดิตดีใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมเราจะต้องปรับ โดยที่อาจจะหลายๆคนตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เงินสดแล้วบัตรเครดิตอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะคะเพราะอะไร <laughs> อาจจะเต็มไปแล้วก็ได้หรือใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะโอเคนะคะหรือใช้ได้แต่เราไม่อยากใช้ถูกป่ะ ทีเนี้ยเมื่อเศรษฐกิจเป็นแบบเนี้ยเราก็เปลี่ยนวันนี้ให้คีย์เนาะเปลี่ยน ท้อเมื่อไหร่ทำอีกครั้งหนึ่งนะคีย์วันนี้ก็คือท้อเมื่อไหร่ทำยิ่งท้อยิ่งทำยิ่งท้อยิ่งทำมันจะไม่มีเวลาให้เราอะมาคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรพรุ่งนี้เศรษฐกิจดีไหมพรุ่งนี้ฉันจะเจอสิ่งไหนไม่ คีย์วันนี้ lead with heart sell with soul นำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณคือท้อแล้วทำท้อแล้วทำตื่นเช้ามาปุ๊บท้อใช่ไหมอะไปขัดห้องน้ำสิท้อใช่ไหม เราไปจัดชั้นหนังสือสิรีดเสื้อผ้าสิจากที่ตอนนี้เวลาซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องลองซักเสื้อผ้าด้วยตนเองสิ ท้อแล้วทำท้อแล้วทำมันจะเป็นเชื้อเพลิงเล็กๆอะพวกเราที่จะทำให้เราค่ะสามารถก้าวไปต่อได้ energy สำคัญมากถ้าใครอะค่ะติดตามครูจะรู้ว่าช่วงเช้า energy สูงกว่านี่ครูมาทุกเช้าเนี่ยเพื่อให้พวกเรา energy สูง ตอนเย็นมามันจะลดลงเรื่อยๆยิ่งท้อยิ่งทำยิ่งท้อยิ่งทำขายไม่ได้ใช่ปะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเจอเนื้อคู่ฉันจะเจอลูกค้าฉัน next next ไปต่อเรื่อยๆ คนที่ประสบความสำเร็จอะในอาชีพนักขายก็เป็นแบบนี้ไม่มีเวลาท้อมีแต่เวลาทำเวลาที่เราต้องการรายได้หรือเราต้องการหาอาชีพเสริมหรืออาชีพหลายๆอาชีพตอนเนี้ย นะเราทำงานนะคะไม่ว่าใครจะทำธุรกิจหรือทำงานประจำไม่แตกต่างแล้วนะตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้ครูถึงบอกนะคะว่าให้เราสังเกต ให้เรารู้ว่าเราเก่งทักษะอะไรแล้วหยิบตัวนั้นน่ะมาชูโรงมาเป็นอาชีพหลักของเราแล้วหลังจากนั้นน่ะเราจะมีอาชีพเสริมอาชีพสองอ่ะได้อย่างสบายๆเพราะเรามีทักษะเรื่องเกี่ยวกับการขายอยู่แล้ว วันนี้มาบอกพวกเรานะคะครูเชื่อว่าพวกเราอ่ะเจออุปสรรคเจอบททดสอบเยอะมากนะคะเพราะครูก็อยู่ในกลุ่มพวกเราอยู่ในแบบ โซนพวกเราอยู่แล้วอะถึงได้ออกมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งไง แต่อย่าลืมว่าเราอะ เป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่เรามาทำอาชีพนักขายนี่จริงไม่จริง เพราะนั้นอะดึงพลังตรงนั้นกลับมาพวกเรา ยิ่งท้อยิ่งทำทำอะไรก็ได้ไม่ได้แบบโอ้โหมุไปข้างหน้าแต่ให้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เรามีพลังงานมีแรงขับเคลื่อนมี energy นะคะแล้วที่สำคัญน่ะอย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน <laughs> อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาโอ้โหครูบ่งบอกถึงอายุเลยเนาะใช่ปะ เพราะอะไร เพราะตอนนี้อะไรมาเนี่ยเราทำไว้ก่อน ขายไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเจอเนื้อคู่แต่ว่าต้องขายด้วยจิตวิญญาณเนาะไม่ใช่เอาอะไรก็ได้มาขายตัวเราเองต้องผ่านการทดสอบตัวเราเองต้องผ่านการคัดสรรแล้วว่าสิ่งนี้เหมาะกับลูกค้าคนนี้ เพราะต่อให้เราขายได้ถ้าขายด้วยการยัดเยียดอะ เดี๋ยวลูกค้าก็ยกเลิกออเดอร์ หรือต่อให้ไม่ยกเลิกออเดอร์เราก็จะมีค่าใช้จ่าย ออกไปกับเรื่องที่เราไม่คาดฝันไม่ตัวเราก็คนในครอบครัวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะครูถึงเน้นย้ำมากว่าเราต้องจริงใจกับลูกค้า เราต้องขายด้วยแบบความโปร่งใส ไม่ซื้อไม่เป็นไรอะ ขอแค่เรามีความโปร่งใสกับลูกค้าแล้วเราจะเจอลูกค้าที่ใช่ ไปย้อนหลังดูไลฟ์สดครูย้อนหลังเนาะเรื่องทักษะต่างๆแต่ช่วงนี้ครูอยากจะมาให้ mindset กับพวกเรา เพราะบางทีเวลาที่เราเจอทางตันเนี่ย เราก็จะคิดว่าเฮ้ย ทำเทาๆได้ทำแบบนี้ได้ ซิกแซกได้ ครูออกมาเตือนนะคะได้ค่ะ ระยะสั้น และเงินก้อนนั้นน่ะมันจะอยู่กับเราไม่นาน มันจะมีทางไป แต่ถ้าวันนี้ เราอาจจะทำไม่ได้หวือหวามากแต่มันจะมีช่องทางมาเรื่อยๆ อยู่ๆเคยเป็นไหมคะ คนที่ ขายด้วยจิตวิญญาณน่ะคนที่นำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณน่ะ มันตันมันเหมือนจะไม่มีอะไรมาแล้วแต่อยู่ๆก็มีลูกค้าหรือว่ามีออเดอร์ใหญ่หรือว่ามีนักธุรกิจมามันจะเป็นแบบนั้นเสมอ แต่ช่วงระหว่างที่เราทรงตัว อยู่ใน Lead with Heart Sell with Soul เนี่ย มันจะมีบททดสอบเรื่อยๆมาให้เราเลยลองทำอันนี้ดูสิ ซิกแซกดูสิ จริงไหมจริง <laughs> แล้วก็ถ้าหลวมตัวไปเมื่อไหร่ได้นะก้อนนั้นได้มา แต่จะไหลออกโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็จะมากกว่าด้วยเงินเก็บที่เคยมีก็จะไม่เหลือ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เราต้องมีจรรยาบรรณจริยธรรมนักขายใครอยู่ในอาชีพขายอะไรอ่ะเขาจะมีจรรยาบรรณจริยธรรมอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดใครทำตามเนี้ยยอดมันจะไม่ได้พุ่งปี๊ดไปเรื่อยๆแต่จะค่อยๆซึมค่อยๆซึมเหมือนที่ครูเคยเล่าว่าเหมือนแบบ ต้นไผ่ที่เราไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยรากมันฝังแบบแผ่ขยายไปเท่าไหร่ละแต่ข้างบนน่ะโผล่ขึ้นมานิดเดียว แต่เวลามันโตไปเนี่ยโตขึ้นมาเหมือนต้นไผ่ลู่ลม ก็จะแบบลมพัด ก็ไม่หัก ก็จะเป็นแบบนั้นครูอยากให้ช่องของเราเป็นแบบนั้น นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในองค์กรไหนไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าเราจะเป็นฟรีแลนซ์หรือพนักงานประจำให้ยึดหลักนี้ ทุกคนให้ยึดหลักนี้ นำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณ เพราะนั้น วันนี้ คีย์การบ้านพวกเราลองมาจับสัญญาณ ท้อแล้วให้ทำ ทำอะไรก็ได้ ให้มันเกิดพลังงาน เกิด energy บางคนทำแล้วไปลงกับอะไรคะไปลงกับงานขับไปคุยกับลูกค้าสิแล้วก็ไปทำอย่างครูเนี่ยก็จะมาไลฟ์สด นะคะสมมติว่าไม่อยากตื่นหรอกวันนี้วันเสาร์หรือทำอันนิดๆหน่อยๆจะมาไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ดีไม่ ท้อให้ทำท้อให้ทำพอทำปุ๊บมันมี energy พวกเราหลังจากมานั่งคุยกับพวกเราแบบเนี้ย แล้วครูไปทำงานของครู แล้วก็มีความสุข เพราะอะไรเพราะมันคือ small win คือความสำเร็จเล็กๆที่มันมีตั้งแต่ตอนเช้าทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าฉันได้ทำหนึ่งสิ่งแล้วเนาะ แล้วเวลาที่เราทำอะไรสำเร็จอะมันเป็นสะสมพลังงานสะสม energy แล้วสิ่งนี้ก็จะติดตัวเราไปเรื่อยๆ และพอท้อปุ๊บทำปุ๊บสร้าง energy แล้ว เหมือนเราเวลาทำงานไปสักพักหนึ่งอะ เดินไปกินกาแฟสิไอ้ช่วงระหว่างที่เราชงช่วงระหว่างที่เราล้างแก้วกาแฟหรือใดๆก็แล้วแต่มันเกิดพลังงานหมุนเวียนโดยที่ไม่รู้ตัวพลังงานคือความกระตือรือร้น มันคือความกระตือรือร้นที่เรามีกับตัวเองมันจะเป็นก้อนขึ้นมาก่อน เหมือนเวลารถเวลาจะขับอ่ะมันต้องมีการแบบเขาเรียกว่าสตาร์ทเครื่องก่อนใช่ป่ะวอร์มก่อนถูกไหมหลังจากนั้นค่อยขับเคลื่อนไป เพราะต่อไปนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอ่ะ อยากจะอะไรคะอยากจะได้ยอดขายอยากจะเงินเข้าอยากจะเป็นคนที่มีพลังงานมี energy แบบใครเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากเข้าใกล้คนคนนี้จังเลย ท้อให้ทำท้อให้ทำทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราหยิบจับเราทำอะไรใกล้ๆร้องเพลงก็ได้ ขัดห้องน้ำก็ได้อ่านหนังสือก็ได้ไปเจอลูกค้าก็ได้ ทำสคริปต์ก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การท้อแล้วนอน ท้อแล้วไถ ฟีดสื่อโซเชียลต่างๆยิ่งไถไปเป็นเนี่ยโอ้โห ไปเห็นชีวิตคนนั้นคนนี้ดูดีโอ้มาเทียบกับตัวเองอีกหรือไปเห็นคนนั้นทุกข์มากเลยกว่าเราอีกมาเทียบอีกเรายังดีเนาะสุดท้ายแล้วอะเราก็จะนอนไถฟีดไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะ ไม่ได้อะไรเลยในวันนั้น ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้สะสมความรู้ไม่ได้ไปเจอผู้คน แล้วก็ ไม่ได้มีพลังงานอะไรแล้วมันก็จะดิ่งดาวลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสรุปหลายรอบมากมันสำคัญมากที่ครูได้คีย์วันนี้มาให้พวกเราอาจจะรู้แต่มันต้องตอกย้ำเรื่อยๆ เวลาที่เราไม่มาพูดกันบ่อยๆแบบนี้เราจะลืมความเก่งของตัวเอง ลืมว่างานเรามันต้องใช้พลังงานแล้วก็ energy ลืมว่า เวลาที่เราเจอปัญหาอะไรทุกอย่างมันมีทางออกต่อให้เจอทางตันใดๆก็แล้วแต่มันจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสมอไม่งั้นเราไม่ได้อยู่มาถึงวันนี้แน่นอนมันจะมีอะไรเสมอเราชอบเป็นทุกข์ก่อนล่วงหน้าเสมอแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราคิดล่วงหน้าเขียนให้เรากลัวมันจะไม่เกิดขึ้นจริง ซะ 100% มันจะเกิดขึ้นน้อยมากเพราะวันนี้นะคะให้พวกเราค่ะท้อแล้วทำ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 ท่องคาถานี้ไว้ในวันนี้ ได้การบ้านหลายหลายหลายการบ้านบ้างแต่ครูมาไลฟ์ช่วงนี้เนาะ เพราะนั้นให้จดไว้ มันจะเป็นคัมภีร์เล็กๆที่พวกเราอะ ถือมันไว้แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีพลังมาเปิดคลิปนี้หรือมาดูไลฟ์ย้อนหลัง ครูก็จะไม่ได้ลบมันก็จะอยู่ในช่องสีแดงนี้แหละ นะคะให้กับพวกเรา เป็นเพื่อนกันไปเป็นพี่กันไปเป็นครูกันไปแล้วแต่ใครจะนิยาม แต่ครูอยากจะให้เรารู้ว่าถ้าวันไหนอะเราเดินผิดเลน ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบเกิดมาไม่ใช่นักขายฉันรู้สึกว่าฉันไม่เก่งพอหรือฉันไม่ดีพอหรือช่วงนี้ฉัน ท้อเหลือเกิน นะคะให้กลับมาดูช่องนี้แล้วจะมีพลัง ให้กับตัวเองโดยที่แบบไม่น่าเชื่อเหมือนใครหลายๆคน เป็นแล้วครูเองเวลาที่เจอบททดสอบก็กลับมาดูตัวเองนี่แหละ นะคะเพราะนั้นวันนี้มันไม่มีอะไรที่เราผ่านไปไม่ได้แค่มันยังผ่านไปตอนนี้ไม่ได้เท่านั้นเองแต่มันจะมีโอกาสเล็กๆแค่เราอะค่ะนำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณ Lead with Heart Sell with Soul ท้อให้ทำนั่นเองนะโอเคสุดท้ายแล้วจริงๆขอบคุณมากค่ะคุณไพฑูรย์นะครูเห็นคอมเมนต์ทุกคนเนาะอาจจะไม่ได้ทักเพราะเนื่องมาจากว่าเวลาที่ชุดข้อมูลความรู้มาครูก็ไลฟ์ด้วยจิตวิญญาณเหมือนกัน นะคะตอนแรกครูก็จะมีสคริปต์ใช่ป่ะวันแรก day one ครูเตรียมมาเยอะมากเลยตั้งใจกับการไลฟ์ในการกลับมาไลฟ์ครั้งนี้มากๆแต่ว่า ครูก็อยากจะไลฟ์ด้วยจิตวิญญาณเหมือน กับสโลแกนที่เราตั้งไว้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะเพราะนั้นมันก็จะออกมาเป็น key ในแต่ละ key เนี่ยมันก็จะได้มาตอนที่แบบอยู่เงียบๆว่างๆแล้วมันก็อยากจะมาพูดกับพวกเราทุกคนนะมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับเสียงเล็กๆอ่ะเหมือนอยากจะให้แบบครูพูดเรื่องเนี้ยก็จะมาไลฟ์ด้วยจิตวิญญาณนี่แหละนะคะเพราะนั้นมันก็จะคาดเดาไม่ได้ว่าครูจะมาไลฟ์เรื่องไหนครูก็จะพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่รู้เหมือนกันนะคะพูดด้วยจิตวิญญาณแต่ครูเชื่อว่าสิ่งที่พูดจากจิตวิญญาณนะคะจากคนที่มันทำงานขายมามากกว่า20 ปีเนี่ย มันจะได้ key เล็กๆออกมาจากตัวครูแน่นอนนะคะเพราะนั้นเนี่ยครูก็จะกลับมาดูไลฟ์ตัวเองย้อนหลังแล้วก็มีความสุขตลอดไม่รู้พวกเราเป็นหรือเปล่าเนาะมีพลังตลอดนะคะถ้าเกิดว่า พวกเราเห็นว่าช่องนี้นะคะก็คือแบบมีประโยชน์ก็เข้ามาทักทายหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์หรือไม่ทักหรือใดๆก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่ได้ผลอะไรกับครูเลยเพราะทุกวันที่ครูทำเนี่ยมันมีความสุขก็พอแล้วแล้วก็แค่หนึ่งคนนะตัวครูแล้วก็ใครที่เข้ามาดูแล้วมีพลังในการไปต่อแค่เนี้ยมันก็คือที่สุดละไม่ต้องแบบโหเด่นดังมีคนตามอะไรเยอะแยะมากมายเนาะนะเพราะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าขอบคุณหลายๆคนที่ให้การสนับสนุนก็ LINE แอดด้านบนหรือว่าทักทายได้เนาะสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะพวกเราก็วันนี้ถือว่า นะคะได้พูดแล้วใช่ป่ะสโลแกน <laughs> สุดท้ายแล้วจริงๆอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวลงไม่ได้นะคะ ทุกอย่าง ที่พวกเราอะค่ะทำมามันไม่เคยสูญเปล่าแต่มันจะเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆให้เราก้าวไปสู่วันข้างหน้าแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วความรู้ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้ความรู้ถ้าทำติดติดดับๆชักน่าเสียดายและความรู้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอด้วยใจที่มีความสุขเองก็เชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วเจอกันกับครูทรายที่ไลฟ์วิดีโอหน้าไลฟ์เนี่ยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ